โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทำเมนูซิกานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย รูปร่างหน้าตาเหมือนรถด่วนเลยนะคะ แต่แค่เป็นสีดำจ้ะทุกคนส่วนรสชาตินะคะ ก็จะเหมือนรถด่วนเลย และกลิ่นเขาก็จะมีความต่างกันนะคะซิกาจะอยู่ในรังแบบนี้เลยจ้ารังนึงเกาะกันคือเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพทกับเจ้านี่นี่จะช่วยกันหยิบออกก่อนนะคะ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลยค่ะ แต่ที่น้องแพทจะเอามาทำเมนูวันนี้จะเลือกแต่ตัวใหญ่นะนี่ทุกคนหยิบออกมาแบบนี้เลย เชื่อว่าหลายคนเห็นแบบนี้แล้วจะตกใจนะคะ แต่บางคนคือชอบกินนั่นแหละเนาะความชอบของเราก็จะต่างกันนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมทำเมนูกันแล้ว ขั้นตอนแรกน้องแพทจะเอามาต้มก่อนเลยนะคะ ต้มไปได้สักพักหนึ่งทุกคนน้ำเริ่มเปลี่ยน ตัวซิกาก็เริ่มตึงนะคะ แสดงว่าสุกแล้วจ้ะทุกคนทำการตักใส่จานเลย ต้มเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ายังไม่พอนะคะ คุณน้าบอกว่าน้ำที่ต้มก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ น้องแพทก็เลยดื่มไปหนึ่งอึกต้มซิกาเสร็จไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ น้องแพทขอผัดต่อเลยแล้วกันใส่น้ำมันแล้วก็เครื่องที่ตำลงไปเลยนะคะ จังหวะนี้ต้องคนนานๆหน่อยนะคะ เพื่อที่กลิ่นจะได้หอมๆพอกลิ่นเครื่องหอมได้ที่แล้วนะคะทำการเทใส่ซิกาลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ทำกันโคเลโคเลให้เข้ากันสักหน่อย พอเข้ากันแล้วน้องแพทก็จะใส่เกลือแล้วก็ผงนัวลงไปนะคะ ตามด้วยหอมแดงพริกตะไคร้ใบมะกรูดเลยจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ ก็คือข่าจ้าทุกคนน้องแพทใส่ลงไปแบบจุกๆเลย ระหว่างที่น้องแพททำเมนูนะคะเจ้านี่นี่ก็เอาซิกาที่เหลือออกค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ทอผ้าไปนะคะ มีความบอกด้วยนะคะ ว่าทำไมเมนูนี้หอมหอมไม่ใช่แค่หอมนะคะ อร่อยด้วยล่าสุดไม่ได้มีแค่เมนูเดียวแล้วนะคะ มายำเส้นต่อเลยจ้า เป็นยำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ใส่หมูใส่ไข่ใส่พริกใส่เกลือใส่ผงนัวลงไปเลยจ้าทุกคนตามที่เห็นเลยนะคะ เอาแบบจุกๆไปเลยแซ่บอีหลียำเส้นที่ว่าแซ่บแล้วนะคะ ยังไม่พอจ้าทุกคนมีส้มตำด้วยนี่เลย ทั้งยำตำแบบแซ่บอีหลีไปเลยจ้า แล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะคะ กับข้าวพร้อมทุกคนก็ไม่รอช้ากันแล้ว กับข้าวมีหลายอย่างแบบนี้กินคนเดียวไม่อร่อยนะคะ